นั่งนั่งนั่ง นั่งยาย
สวัสดีจ้าเพื่อนๆวันนี้สาวไทบ้านพาเพื่อนๆมาเลาะ วัดหายโศกนะคะเพื่อนๆ จะเป็นวัดของท่านพญาครุฑนะคะ ปรเมศวรนะคะ บริเวณวัดกะ เต็มไปด้วยผู้คนเยอะแยะมากมายเลยค่ะ วัดนี้เริ่มจะดังแล้วนะคะใครอยากจะหายโศกก็มาวัดนี้ได้เลย เป็นวัดขนาดที่ไม่ใหญ่ไม่กว้างนะคะเพื่อนๆ จะเป็นรอยต่อติดกับอำเภอ ประจักษ์ศิลปาคมนะคะ เดี๋ยวพาเพื่อนๆ ตีฆ้องขอให้ลูกหลานประสบความสำเร็จในการทำงานเป็นครีเอเตอร์นะคะ ขอให้สร้างรายได้ได้ในเร็ววันนะคะ สาธุ ลูกหลานเฮงๆปังๆนะคะ นี่ก็หาบเงินหาบทอง โอ้ย เราจะเสี่ยงได้ยังไงล่ะ เซียมซีทำไม ใหญ่จังเลยเซียมซี เซียมซีใหญ่มากเลยค่ะเพื่อนๆ นี่แหละค่ะ ถ้าไปอีกวัดหนึ่งนะคะ สายมูต้องรู้จักวัดสามณีเนาะ วัดสามณีจะเป็น วัดของ พญานาคนะคะเพื่อนๆ อันนี้พญาครุฑท่าน ทรงนอนหลับนะคะ นั้นจะเป็นหอระฆัง ไม่รู้ครอบครัวหายไปไหนกันหมดแล้ว จ้าเพื่อนๆ คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวรอติดตามชมคลิปหน้าก่อนค่ะ เดี๋ยวไปถ่ายทำให้ดูนะคะ